สวัสดีค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาดูตัวอย่างนะคะไฟล์เก็บยอดค่าใช้จ่ายระหว่างงานเพื่อเราที่จะปรับปรุงบัญชีระบบ New l a ตามที่กรมได้ออกคลิปไปนะคะก็เมื่อก่อนเราจะเป็นยอดตามปรากฏบัญชีประเภทของพวกเราก็เป็น ชื่อบัญชีค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงานงบทั่วไปนะคะแล้วก็ตามด้วยกิจการก็จะเป็นยอดกลมๆเลยนะคะก็คือเรามีลูกกี่หน่วยนะคะก็ตามประเภทนั้นก็จะอยู่ในยอดกลมนะคะแต่ตอนต่อไปนี้เมื่อเราจะยกไปนิวนะคะเพราะเราบอกแล้วว่าเราต้องเก็บหยอดไปให้ถูกลูกเพราะของลูกเนี่ยมันจะฝังรออยู่แล้วว่ารายได้ช่วยเหลืองบทั่วไปของลูกแต่ละไซส์เนี่ยเท่าไหร่นะยังเหลือฝั่งแม่ที่เราให้แม่โยนไปประมาณนี้นะคะทีนี้เราก็ต้องมายกยอดไปก่อนนะคะไฟล์นี้ก็จะเป็นตัวอย่างไฟล์ก็ไม่ได้มีรหัสนะคะก็เราก็มาแทนค่าไปได้เลยนะคะที่ชีตข้อมูลพื้นฐานนะคะ ต่อไปผังบัญชีนะคะก็จะเป็นกิจการต่างๆให้เรานะคะก็คือตัวแรกเลยก็คือเป็นผังบัญชีเดิมตามปรากฏแยกประเภทซึ่งเราจะต้อง เครดิตออกไปนะคะแล้วก็ชื่อหน่วยงานเลยระบุชื่อหน่วยงานแล้วก็กรอกไปเลยว่าเราชื่อหน่วยงานอะไรนะคะนะเรามาตัวอย่างค่ะ ของสาธารณสุขแบบนี้ค่ะก็กรอกไปเลยว่ามันเป็น ระหว่างระบุชื่อว่าเป็นรพสตอะไรนะคะกรณีที่เรามีหน่วยงานเพิ่มนะคะจากที่กำหนดเนาะเราต้องการทำแถวเพิ่มแล้วก็เอาเมาส์มาแตะนะคะแล้วก็คลุมไปแล้วแต่กี่แถวเนาะแล้วก็คลิกคัดลอกนะคะแล้วก็เอาเมาส์มาเลื่อนด้านล่างแถวด้านล่างแล้วก็วางแบบแทรกเซลล์คัดลอกนะคะเราก็ได้เพิ่ม นะคะอันนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะของครูปูก็จะเป็น งบทั่วไปโอนให้โรงเรียนและสพดค่ะก็คือตามบัญชีเดิมค่ะอันนี้ผังเดิมเราจะเครดิตออกส่วนบัญชีใหม่ที่ระบุชื่อก็จะกรอกไปแล้วว่าเป็นสปดบ้านใหม่โรงเรียนซามและก็อ่างน้อยนะคะเพื่อที่จะโยนค่าใช้จ่ายไปให้ลูกนะคะ เพื่อปรับปรุงบัญชีนะคะต่อไปเราก็มาดูใบผ่านเก็บค่าใช้จ่ายซึ่งอันนี้แล้วแต่หน่วยงานเลยว่าไปจะ adapt ว่ายังไงนะคะจะเก็บรวมเก็บแยกเก็บ เป็นแล้วแต่เลยแล้วแต่ประเภทนะคะก็ได้หมดนะคะนะทีนี้ตัวอย่างของครูปูก็จะเก็บเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าต้องการความละเอียดเนาะแล้วก็อีกอย่างลูกครูปูก็ไม่เยอะนะคะก็คิดว่าน่าจะเก็บได้นะคะก็ครูปูจะเก็บ ละเอียดก็คือที่ตั้งหนี้ไปนะคะก็จะเก็บรายละเอียดด้วยนะคะว่า เราให้ลูกเดบิตอย่างนี้นะ และลูกก็ไปเดบิตถูกต้องหรือเปล่า เพื่อเช็คกันว่าต้องเท่ากันนะคะนะประมาณนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าพวกเราบอกว่าหนูไม่มีเวลาหนูจะไม่กรอกรายละเอียดแบบนี้ได้ไหมได้นะคะหนูก็เพราะเราเวลาเราจะเดบิตค่ะเราจะเดบิตยอดรวมคือตัวนี้ค่ะนะส่วนรายละเอียดปลีกย่อยคือ checklist ลูกไปบันทึกนั่นเองนะคะนะแล้วก็บัญชีเดิมตัวแรกเลยก็จะเป็น บัญชีค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงบทั่วไปก็ตามแยกประเภทนะคะเราก็จะใส่ไว้ที่ฝั่งเครดิตนะคะนะเรามาดูตัวอย่างนะเราก็เข้าระบบ ELAS ค่ะไปที่ ระบบบัญชีนะคะ มาที่รายงานการเงินค่ะแล้วก็ไปที่แยกประเภทนะคะ เลือกเดือนนะคะเพราะเราต้องการเช็คแต่ละเดือนเนาะเราเก็บทีละเดือนตุลานะคะเลือกตุลา เลือกหมวดค่าใช้จ่ายค่ะเป็น เป็นระหว่างหน่วยงานนะคะของครูก็มีลูกเดียวประเภทเดียวกดค้นหา นะคะแล้วก็ทำทีละเดือนเนาะจะได้ไม่งงนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ใบนะคะ2รายการในตุลานะคะเราก็จะแยกมาว่า AP เนี่ย เป็นสปด.นุรุลอิสลามเท่าไหร่เป็นบ้านใหม่เท่าไหร่เป็นอน้อยเท่าไหร่นะคะ นะเราก็ไปดูในละเอียดตั้งนี้นะคะมาดูตัวอย่างนะคะ เราก็มาดู AP แรก008นะคะเมื่อ เราจะดูยังไงเราก็คลิก Copy นะคะที่AP เนาะนะคะเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกเรากดพิมพ์ไปก่อนก็ได้นะคะถ้าเราไม่ Excel เนาะแล้วก็ Copy AP เราจะไปดูว่าเราตั้งหนี้อะไรกรณีที่พวกเรากรอกละเอียดแต่ถ้าพวกเรากรอกไม่ละเอียด เราไม่ได้อธิบายไว้เลยเพราะนั้นเราต้องไปรื้อฎีกาค่ะ นะคะ แล้วก็มาที่ค้นหาใบผ่านรายการบัญชีมาที่ตั้งหนี้ค่ะแล้วก็ วางนะคะ ค้นหา ครูปูก็จะคลิกอันนี้กรณีที่พวกเราทำตามที่ครูปูแนะนำนะคะก็คือมีรายละเอียดครบถ้วนเลยนะคะ นะคะ ก็มีรายละเอียดครบถ้วนเลยว่าอ๋อ AP ตัวนี้นะประกอบด้วย เงินเดือนของสพดนุริสลามมีเงินเดือนมีวิทยานะ มีค่าตอบแทน มีค่าครองชีพนะ ก็จะอธิบายละเอียดแบบนี้ อันนี้ง่ายเลยนะคะ แต่ถ้าพวกเราไม่อธิบาย ก็ต้องไปรื้อฎีกาค่ะ นั่นแหละที่ว่างานจะเข้าเราก็ทั้งนำเข้าย้อนหลังนะคะ แล้วก็ต้องมาเก็บรายละเอียดตัวนี้อีกนะคะกรณีที่เราทำตามตัวอย่างที่ครูแนะนำไปนะคะ ก็เราก็มาหยอดเลยในไฟล์ Excel นะคะ ถ้าเกิดว่าคือตอนแรกให้พวกเรา ค้นหาไม่ผ่านนะ เราก็เลือกตัวกรองมาแบบนี้หรือว่า keyword สั้นๆก็ได้นะคะ ค่ะเราก็คลิก นะคะแล้วก็กดเพิ่มไปมันก็จะมาวางนะ ส่วนบัญชีเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือบัญชีผังเดิม เราจะเครดิตออกนะคะ ตามเดือนนะ ค่ะอันนี้เราเครดิตออกค่ะ เราจะล้างรายการ เราเก็บเป็นเดือนนะคะ เราก็ใส่เลยนะคะ ถ้าพวกเราไม่ต้องการกรอกรายละเอียดพวกนี้เนาะไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเราจะเดบิต เราเดบิตยอดรวมค่ะ ก็คือยอดตัวเนี้ยมาบวกกันนะคะ ว่าแต่ละ AP แต่ละ JV เนี่ยประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาเล็กนูรุอิสลามบ้านใหม่อน้อยเท่าไหร่ เราก็จะเดบิตตัวยอดรวมนะคะ ส่วนรายละเอียดแบบนี้ก็คืออันนี้ครูทำเพิ่มเพื่อต้องการเช็คกับลูกนั่นเองนะคะนะอันนี้ก็แล้วแต่วิธีการ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กรอกไป AP นี้ก็เป็นถ้าอีกศูนย์หนึ่งก็เราก็เลือกไปนะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวทำให้ดู นะคะซึ่งเราเห็นว่าเอ้ยค่าใช้จ่ายมันเบิ้ลใช่ไหมเพราะครูออกละเอียดเราก็จะมีวิธีการในการเลือก นะคะ ก็คือตัวอย่างเนี้ยก็เสร็จแล้วมกราเหลือแค่กุมภานะคะ ทีนี้กรณีที่หน่วยงานหน่วยงานจะดูว่าเนี่ยเรากรอกไปแล้วไม่รู้ละของหนู10 0หนูก็กรอกไปแล้ว แต่ถ้าเราสังเกตว่ายอด รวมมันจะอยู่ด้านบนนะคะเพราะนั้นถ้าเราจะเพิ่มแถวเราก็เหมือนเดิมค่ะคลิก คัดลอกแล้วก็วางแบบแทรกเซลล์ที่คัดลอกอันนี้เราเพิ่มแถว นะคะแล้วก็ด้านบนมันก็จะรันไปให้นะคะนะทีนี้เราเสร็จแล้วนะคะซึ่งแต่ละเดือนนะคะ เห็นไหมอันเนี้ยเราอุ๊ยมันไม่เท่ากันน่ะเพราะว่า มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยถูกไหมคะที่มันเบิ้ลกันเอ้เราก็งงมากไม่เท่ากันเอ้เราจะทำยังไงคะ เพราะนั้นเราจะดูยอดรวมค่ะเราก็จะเพราะว่าพวกนี้ก็คือเป็นการที่ครูปูรวมก็คือยอด นี้นะคะมาบวกกัน นะก็คือเป็นแตกรายละเอียดค่าจ่ายย่อยนั่นเองเพื่อเช็คกับลูกว่าลูกอ๋อที่ครูปูบอกว่าเดบิตลูกไปเดบิตถูกไหมนะคะก็ได้ทราบว่าอ๋อตอนนี้นะเงินเดือนของลูกบัญชีของลูกจะต้องมี13740นะของศูนย์พัฒนาเด็กนูรุลอิสลามนะ มกรานะคะนี้ครูปูต้องการเช็คนะคะ นะทีนี้เราต้องการจะดูยอดรวมแล้วก็ติ๊กมาที่ชื่อบัญชีค่ะที่ตัวกรอง เราติ๊กอย่างอื่นออกไปหมดเราติ๊ก นะคะ กดตกลงค่ะ นะคะเห็นไหม เราก็จะได้และในการปรับปรุงบัญชีนะคะ เราก็จะเช็คเลยก็เดือน นะคะ เดือนตุลาก็คือเดบิตเครดิตเท่ากันนะคะ เราก็เลือกแบบนี้เนาะค่ะมันก็จะขึ้นมานะคะว่าเป็นศูนย์นูรุลอิสลามเท่าไหร่นะคะนะเดบิตนะคะ ก็คือเราเอายอดฝั่งรวมเนี่ยค่ะไปเดบิตค่ะ เดบิตนูรุลอิสลามก็ต้องเป็น102 630นะคะตอนที่ทำใบผ่าน JV นะ ของ ขนาดเล็กบ้านใหม่เท่าไหร่อันน้อยเท่าไหร่เราก็มาดูที่ยอดฝั่งนี้นะคะยอดรวมนะคะนะเราก็จะเห็นว่า สุดท้ายแล้วยอดของมันก็คือ3 เดือนก็คือ190 1972 26.93พอเราจะไปเดบิตใบผ่านในระบบ เราก็จะเดบิตแบบนี้นะคะนะ645นะคะ สมมติว่าเราจะดู นะ ว่า ศูนย์นี้เท่าไหร่แล้วก็ Copy นะคะชื่อหน่วยงานแล้วก็มาวางนะคะแบบ สลับเปลี่ยนแถวคอลัมน์นะคะวางมันก็จะได้ก็คือยอดเดียวกันก็คือหมายถึงว่าที่คีย์ไปทั้งหมดเนี่ยไอ้ศูนย์นูรุลอิสลามเนี่ยค่ะคือยอดเดบิต654,823.45นะคะซึ่งเราแตกย่อยก็คือเท่ากันนี้ทีนี้กรณีที่หน่วยงานต้องการจะเช็คกับของลูกว่าปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มกราของลูกก็ต้องไปดูแยกประเภทของลูกนะคะในระบบนะคะหรือว่าที่ปริ้นมานะคะว่ายอดตรงกันตัวนี้หรือเปล่านะคะถ้าตรงกันถูกต้องนะคะกรณีเราดูยอดรวมนะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูรายได้ช่วยเหลืออันนี้เราดูเราจะเอาลูกทุกหน่วยเลยก็ได้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะก็กรอกไปเลยลูกทุกหน่วยแล้วก็กรอกไปนะคะ มีกี่ประเภทไม่รู้แหละเราก็กรอกไปนะคะทีนี้เราก็จะมาพิสูจน์รายการตัดกันนะคะซึ่งนะคะรายการตัดกันมันก็จะเอาทั้งหมดรวมเลยนะคะก็คือเรามีลูกกี่ประเภทนะคะระบบมันก็จะดึงข้อมูลมาจากที่เรา เครดิตชื่อบัญชีตามแยกประเภทเดิมเอาไว้นะคะก็จะดึงมาเลยนะคะก็จะดึงมาจากนี้19นะคะนะระบบก็ดึงมาส่วนที่เป็น นะคะรายได้ช่วยเหลือตัวนี้นะคะ ถ้าพวกเราต้องการจะพิสูจน์นะคะระบบก็จะดึงมาจากชื่อบัญชีนี้ที่เรามากรอกเองนะคะก็จะเห็นว่าเอาตอนนี้ต่างกันนะยังไม่เท่ากันเพราะว่าเรายังกรอกลูกไม่ครบนั่นเองนะคะนะก็ประมาณนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนิดนึงนะคะ ครูคืนค่ะ เวลาลบเราก็ลบที่ คอลัมน์ E นะคะลบ ลบทิ้งไปเลยนะคะ ทีนี้ จะเลือกหรือว่าเราจะ Copy ผังบัญชีค่ะอันนี้เรา เคลียร์แบบนี้ได้นะคะออกมาเนาะ นะคะ หรือว่าเราคีย์ตัวกรองนี้หรือว่ามาคีย์ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวลบ นะคะ แล้วก็คีย์เริ่มแรกเราก็มากรอกที่ข้อมูลฐานเป็น อบต.อะไร ทดสอบก็ชื่อก็กรอกไปนะคะที่ผัง นะคะก็ดูว่าลูกเพศอะไรอันนี้ก็พิมพ์ตอบได้เลยทีนี้เราจะ Copy นะคะผังบัญชี ถ้าเราขี้เกียจ เราจะมาวาง ตรงนี้ก็ได้นะคะวางแบบ1 2 3นะคะซึ่งที่ตัวกรองตรงนี้ค่ะถ้าเราไม่เลือกตัวกรองเราหนูตาลายเราก็ไป Copy จากที่ขยายแบบนี้ก็ได้หรือว่า keyword สั้นๆตรงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าพิมพ์ไปเลยก็ได้นะคะพิมพ์ไปได้เลยนะคะแต่ส่วนมากเราก็จะ Copy นะคะจากผัง หรือว่าเรา keyword สั้นๆนะคะอันนี้เราก็ได้แล้วทีนี้เราก็ไปดูยเพศตุลาก็คือ3 2 3 720นะคะ เราก็จะใส่ฝั่งเครดิตเอาไว้เพราะเราจะเครดิตออกค่ะเมื่อเราทำใบผ่านระบบ New นะคะ ทีนี้ลูกของเราล่ะลูกของเรามีนูรุนเราก็คีย์คำว่านูรุน อิสระ คลิกตัวกรอบ เจอแล้วนูรุน เมาส์แตะนี่นะคะ กดเพิ่มนะคะมันก็จะขึ้นให้นูรุนอิสลาม เราก็กรอกเลยเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้มาว่าเป็น เราบวกกัน นะคะ35สมมุติว่ามันเราจะไม่เอาปีกย่อยนะเราจะบอกว่าเอามันได้ 80,000 นะคะเราก็ใส่ไปเลยว่าเท่ากับ 80,000 นะคะ ส่วนรายการถัดไปเราก็มาบวกต่อๆกันประมาณนี้นะคะเราก็กรอกไปแบบนี้นะคะก็ทำไปเราก็จะทำทุกลูกเลยก็ได้นะคะเวลาเราจะเลือกแบบนี้นะคะ เราก็เลือกไปนะคะมันก็จะได้นะคะแล้วก็พอเดือนถัดไปก็เหมือนกันเราก็จะไปเลือกเดือน นะคะพฤศจิกาเราก็เลือกพฤศจิกา ค่ะ ระหว่าง นะคะ เราก็ดูนะคะก็คือยอดมัน 620,374.12 นะคะเราก็ใส่เลยว่าพฤศจิกาคือ 620นะคะเราก็ใส่นะคะแบบนี้ให้มันเครดิตนะคะแล้วก็มาแยกหน่วยงานย่อยนะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะคะก็ สมมติว่ามันมีไหมคะมันเป็นรายการส่งใช้มันก็เป็น JV ที่โดยระบบนะเรามาเลือกมาดูเดือน มกรานะคะ นะคะเห็นไหมคะมันก็จะมี JV ด้วยนะคะส่วนที่เราไม่เอาอันนี้เราไม่ต้องบันทึกนะคะที่มันล้างการเราดูแสดงว่ามันเป็นการยกเลิกให้เราลบทิ้งไม่ได้เอา393123ลบกับเอาเดบิตลบเครดิตได้เท่าไหร่นะคะแล้วเราก็ไปหยอดเลยนะคะในช่องของฝั่งเครดิตนะคะนะอันนี้ที่เป็นปรับปรุงค่ะ ส่วน JV ที่ส่งใช้นะคะเมื่อกี้ก็คือ 1,300 ค่ะก็เป็นวันเด็กแห่งชาติเป็นค่ารับรองนะคะเห็นไหมก็มี JV ด้วยหรือว่าบางทีแม่เรียกคืนก็จะมี RV ด้วยก็ได้นะคะแต่ส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอันนั้นเราก็หักทิ้งไปเลยนะคะไม่เอากันเหมือนแบบนี้นะคะนะเพราะว่ามันตัดกันมันล้างรายการหมดเมื่อแม่คลิกปิดนะคะก็ประมาณนี้นะคะ นะคะ ครูปูก็จะสมมติว่าจะไม่ให้มีรายการอื่นเลยครูปูก็จะลบ นะคะ นะคะอันนี้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าหน่วยงานจะ แบบไหน นะคะ นะคะสมมติว่าเราไม่เอารายย่อยเราก็กรอกไปเลยว่าเป็นบ้านใหม่ บ้านใหม่ หมอไป ลืมเปิดการใช้งานเนื้อหานะคะนะคะ ต้องเปิดก่อนเนาะ นะคะก็เป็น อันนี้ครูปูลบสูตรไปนะคะ ถ้าลบสูตรเราดูนะคะ ที่มีสูตรอยู่เนี้ยครูปูลบไปนะคะ ก็ให้เรา Copy ที่มีสูตรค่ะ แล้วก็ลากมาแบบนี้นะคะ นะ สูตรมันก็จะมานะคะ แต่เราก็กรอกไปเลยเช่นบ้านใหม่มีอยู่ 10 250แบบนี้นะคะ นะอันนี้เราลบทิ้ง นะคะ เราจะ Copy แบบนี้ได้หมดนะคะ วางแบบ1 2 3นะคะ นะ หรือว่าเลือกจากตัวกรองก็ได้หมดเลยนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เราลบนะคะ อันนี้ตัวอย่างกรณีที่ เราไม่เก็บย่อยแบบครูปูเราเก็บแบบนี้เพราะหนูบอกว่าหนูไม่ไหวอ่ะมันเยอะเกินนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ ฝั่งก็เราดูนะคะว่ามันเดบิตข้างบนต้องเท่ากันเดบิตเครดิตและเลื่อนไปนะคะนะยอดก็เท่ากัน แล้วก็จะดูแต่ละศูนย์ถ้าต้องการเช็คกับของลูกก็มาวางนะคะลูกแต่ละลูกมาเช็คก่อนก็ได้ หรือว่าจะมาเช็คจากตรงนี้ก็ได้ได้หมดค่ะนะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบเอาวิธีไหน จะทำกรอกรวมหรือว่าไม่ทำอันนี้แล้วแต่หน่วยงานเลยแล้วแต่ความถนัดนะคะก็จะทำให้เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเราต้องการบอกว่าเราไม่ต้องการให้มันเห็นเราก็ไปซ่อนนะคะ เพราะเราจบแค่บอกว่าเราจบแค่กุมภาเราก็ซ่อน นะคะนะ เพราะนั้นยอดที่เราได้นะคะ ไปเดบิตเลยก็คือเท่านี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยนะก็คือเดบิตเราก็จะย่อยแล้วว่าเป็นสปดนุรุ่นนะคะเท่าไหร่นะคะ ของบ้านใหม่เท่าไหร่แล้วก็มาดูช่อง อันนี้นะคะที่รวมทั้งสิ้นนะคะไปเดบิตตามตัวเลยของนี้แล้วก็เครดิตนะคะก็คือใบผัดที่เราปรับปรุงนะคะประมาณนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ